โยน เสิร์ฟมาวันนิมิตเปิดสวยมากยุทธนายกมาให้กับแสนไกลลูกนี้ สุทธิเกียรติพันแสนแก้วพอดีนะ เนี่ยครับ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง แสนไกลเปิดแล้วลูกนี้วันนิมิตยกให้น้ำหนักขาดนิมิตเสิร์ฟครั้งแรก อ้าวเปิดลูกแล้ว ลูกมันดีดหนีตัวไกลไปหน่อยฮะ รัฐพงษ์อาคราวนี้เป็นแสนไกลครับได้ขึ้นทำ แต่จังหวะเปิดลูกด้วยต้นขาของรัฐพงษ์นะฮะพลาดไปหน่อยฮะกฤษดาเสิร์ฟ แสนไกลเปิดง่ายยุทธนายกมาให้เตะสบายการ ชงหรือว่ายกลูกให้ตัวเตะได้มีโอกาสเล่นจะเยี่ยมแล้วนะครับ ก็ยังช่วยที่จะทำให้ตัวเตะนั้นได้เตะหนีบล็อก เอาครับมา เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งกฤษณาไม่แรงแสนไกลเปิดดีมากแล้วดูครับยุทธนากระตุกสั้นๆ แต่อีกมุมหนึ่งอะสุทธิเกียรติ ไม่ทันนะครับเป็นอำนาจเจริญเสิร์ฟ อืมเปิดพอได้อยู่ครับกฤษดา ต้องแก้ไขนะครับวันนิมิตให้ยุทธนามงคโทกยกให้แสนไกลเตะอัดใส่บล็อกไปเลย ดูใหม่ครับ คราวนี้เนี่ยเลือก ยกมาให้กับแสนไกลดาวเรืองกลางกลางเสิร์ฟอยู่นะ แสนไกลเปิดพอได้ยุทธนายกมาให้กลางเน็ตอีกครั้งหนึ่ง ภาพช้าอีกที โดนตรงไหนฮะ เนี่ยคือไม่แรงฮะ แสนไกลกฤษดาเสิร์ฟแรงมา วันนิมิตเปิดแล้วมันไกลยุทธนาแต่ยังยกลูกมาดีฮะได้เตะง่ายๆฮะคะแนนนี้ อาจหมดเนี่ย อันตรายมีโอกาสเสียเซตยุทธนายกมาให้แสนไกลลูกนี้ก็ยัง ดูอีกทีครับพื้นตะกร้อดีสุดๆเลย ยกลูก อนุพงษ์วงศาทุ่มเสิร์ฟมาแสนไกลเปิดดียุทธนายกมา นี่เหมือนแต้มเท่ากันอ่าครับเปิดได้เลยครับพานุพงศ์สุริเกียรติขึ้นเองคราวนี้ติดบล็อกของแสนไกลวันนิมิตยกมาห่างครับอ้าวยกยังล้นข้ามมาอีกครั้งหนึ่งยุทธนาให้แสนไกลขึ้นเตะลูกนี้ดึงยาวไปหลังออก ดูครับสุทธิเกียรติ ติดบล็อกแล้วครับ แต่เนี่ยครับวันนิมิตเองยกลูกมันน้ำหนักมันไม่ใช่ฮะ ห่างเยอะ แล้วรัตพงษ์เองก็ยังเอากลับมาได้แล้วมันบังคับให้ต้องรีบเล่นนะ พอเปลี่ยนกลับมาเสิร์ฟดีเลยครับ สำหรับพานุพงษ์วงศาทุมแสนไกลแต่ฉลับของอำนาจเจริญนะยุทธนาดูครับประณีตสุดๆนะ